อังอังอังแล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 คอนโด สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เราเปิดแบบว่าคลิปใหม่นะคะโดยเพลงใหม่ๆนะคะที่พี่นัทตั้งใจแต่งให้เพื่อนๆเลยนะคะมี inspiration มาจากไหนคะพี่นัท
โดราเอมะอื
เพราะมากๆเลยนะเพื่อนๆเป็นไงเพื่อนๆฟังเราเต้นตามใช่ไหม นี่วันนี้ที่เราบอกว่าตั้งใจนะเปิดคลิปโดยแบบเพลงใหม่ก็เพราะว่าวันนี้เราพาเพื่อนๆนะคะมาเอาใจสายที่ทำงานอยู่พระราม3นะคะเจริญนคร
เออ อือหือ
สุขสวัสดิ์นะคะเรามากับ rare item นะคะอยู่ที่ไหนคะพี่นัท
ลุมพินีราชบูรณะ11111
แล้วอยู่ที่ไหนอะ
ถนนราชบูรณะไง
แล้วถนนเราไปที่ไหน
ถนนราชบูรณะเป็ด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 
ก็คือเราอยู่กันที่ลุมพินีวิลล์ราษฎร์บูรณะ1จ้า
จ้า
สระว่ายน้ำที่แบบพอมองไปปุ๊บก็เจอแบบว่าโล่งโปร่งสบายตาเลย
เป็นเพื่อนๆจองเดือนนี้นะพี่แนทจะแถมทีวี 43 นิ้วให้อีก1เครื่องนะคะเพื่อนๆจะแปะ
จะบอกว่าทำเลนี้คือบอกว่าเพื่อนๆจะไปพระราม3เจริญนครสุขสวัสดิ์ก็คือสบายๆเลยที่สำคัญนะคะอยู่ใกล้จุดขึ้นลงทางด่วนมากๆแล้วก็อยู่ใกล้กับรถไฟฟ้า
อ่าฮะ วงเวียนใหญ่แล้วก็ใกล้
แล้วก็อยู่ใกล้กับห้าง
ไอคอนสยามแล้วก็ห้าง
ไม่รู้เหมือนกัน
เซ็นทรัลพระราม 2
แต่ว่าจริงๆที่นี่นะคะอยู่ใกล้สุดก็คือฝั่งตรงข้ามเป็นบิ๊กซีแล้วก็
อ่า
ที่นี่มีร้านอาหารนะคะที่พี่นัทเขาใช้คำว่าโบราณโบราณนะคะอย่างเช่นเรือนหยกเนี่ยก็คือเป็นแบบร้านอาหารที่อยู่ในใจ
อ่าฮะ สุกี้โบราณหมูสะเต๊ะโบราณแล้วก็ซอยสุขสวัสดิ์5ก็มีข้าวผัดปูโบราณซึ่งแบบว่าทำโดยคนที่แบบว่า
โบราณกินโดยคนโบราณ
โบราณ อันนี้ไม่ใช่เปล่า
นี่เราพาเพื่อนนะคะมาเปิดรายการนะคะที่พื้นที่ส่วนกลางของที่นี่นะคะอยู่ที่ชั้น 5 จะบอกว่าเป็นสระว่ายน้ำที่สวยมากๆเลยเพราะว่ามันเหมือนเขาเรียกนะสระว่ายน้ำที่แบบ
อ่าฮะ
infinite ที่บอกว่านี่เห็นปะ พอมองไปปุ๊บก็เจอแบบว่าโล่งโปร่งสบายตาเลยเห็นท้องฟ้าแบบนี้
เป็นขอบแบบ เป็นขอบแบบว่าถ้าเราไปถ่ายแล้วใส่ชุดว่ายน้ำแบบบิกินี่นิดนึงแล้วล่ะ
นี่ยังไม่หมดนะจ๊ะเดี๋ยวพาไปดูเพราะว่าที่นี่นะคะมีฟิตเนสซาวน่าแล้วก็มีพื้นที่ลับด้วยนะคะเป็นสวนหย่อมสีเขียวเดี๋ยวตามพวกเรามาเดินจ้ะ
มาจ้า
นี่เพื่อนๆถึงแล้วจ้าสวนสีเขียวที่เราบอกนะจ๊ะอันนี้คือจะเป็นสวนอยู่ชั้น 5 นะคะเพื่อนๆสามารถมาเดินยืดเส้นยืดสายนะคะตอนเช้ากับตอนเย็นได้เลย
อือหือ ใช่
แล้วก็ที่สำคัญตรงนู้นนะจ๊ะเขาจะมีแบบพื้นที่ที่แบบว่า อะไรอะเวลาเพื่อนๆเหมือนรำพี่แนทมารำไทเก๊กอะแบบไม่รู้จะใช้คำว่าอะไรอะ
มาเล่นโยคะเขาไม่ได้เรียกว่าลำไทเก๊กอะไรอย่างนี้ ใครแบบว่าสายออกกำลังกายแบบ hard ๆนิดนึงก็ตามพี่เหมียวไปเลยจ้ะ
นี่นอกจากสวนนะคะที่เราแบบว่าสามารถยืดเส้นยืดสายได้นะคะ ที่นี่เขามีฟิตเนสนะคะ ไว้คอยให้บริการแบบนี้นะคะ เราเป็นอยู่ในโครงการนี้ก็คือสามารถใช้บริการได้ฟรีเลยนะจ๊ะนี่มีเครื่องออกกำลังกายครบหมดเลยจ้า เราพาดูพื้นที่ส่วนกลางแล้วเดี๋ยวพาขึ้นข้างบนดีกว่าว่าห้องเราจะสวยขนาดไหน เดี๋ยวเราตามมาค่ะ พี่แนทเร็ว มาเร็ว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 
เดี๋ยวเราจะพาแวบไปจากประตูวิเศษนะจ๊ะ ไปเลย
จ๊ะเอ๋
แป๊บเดียวเราวับมาถึงห้องนี้แล้ว
นี่โอ้จะบอกว่าห้องนี้นะคะ เราวับมาทางประตูตู้เสื้อผ้านะคะ เพราะเราอยากจะบอกเพื่อนๆว่าห้องเนี้ยตู้เสื้อผ้าใหญ่มากจุพวกเราสองคนเข้าไปได้ ดังนั้น
ซึ่งตัวเราใหญ่มากไม่ใช่
<laughs> เสื้อผ้าเพื่อนๆนะคะ จะบอกเลยว่าเก็บไว้ในห้องนี้นะคะ สบายๆเลย แล้วก็เราจะพาเพื่อนๆมาดูห้องนะ ห้องนี้ห้องขนาดเท่าไหร่พี่แนท
ห้องขนาด 28.16 เห็นว่า 28 แสดงว่าห้องนี้ต้องเป็นห้องมุมอย่างแน่นอนแน่ แล้วก็วิวเทพๆแบบนี้เลย
นี่ จะบอกว่าห้องนี้วิวโล่งมากๆเลยค่ะ ดังนั้นห้องวิวโล่งสวยขนาดนี้แล้วนะจ๊ะจะบอกเลยว่าเราต้องแต่งห้องนะคะโล่งโปร่งสบายเน้นสีขาวนะ แล้วก็จะบอกว่าลายที่นี่นะคะ ในห้องนอนเดี๋ยวมาดู นี่อันนี้นะคะเราอยากให้มันแบบเป็นห้องที่แบบว่าเพื่อนๆอยู่แล้วอบอุ่นสบายสไตล์ cozy cozy นะคะ เราก็เลยทำเป็นผนังนะคะแบบเป็นลายเส้นโค้งทำให้มันแบบมีความกลมกลืนมินิมอลมากขึ้นนะจ๊ะ มาพร้อมกับเตียงไม้นะคะ 5 ฟุต ยังไม่หมดเท่านี้นะ เดี๋ยวฝั่งตรงข้ามเราที่พี่แนทยืนอยู่เห็นปะจะมีโต๊ะเครื่องแป้งที่เอาไว้สาวๆเนี่ยแต่งตัวแต่งหน้ากันได้อย่างนี้เลย
ใช่ แล้วก็ตรงนี้ถ้าเกิดว่าใครไม่อยากติดโต๊ะเครื่องแป้งนะ เราก็สามารถเอาตู้เสื้อผ้าเล็กๆนะ หรือว่าชั้นลิ้นชักเก็บของเล็กๆมาวางตรงนี้ได้ด้วย เพราะว่าพื้นที่ของห้องนี้ค่อนข้างกว้างมากเลย ห้องนอนกว้างขนาดนี้ ห้องนั่งเล่นกว้างกว่านะจ๊ะ ตามมาดูเลยจ้า
สำหรับห้องพักผ่อนนะคะ เราก็จัดสเปซไว้ให้เพื่อนๆกว้างๆแบบนี้เลยนะจ๊ะ แล้วก็คุมโทนการตกแต่งสไตล์เดิมนะพี่นัทเนาะเป็นสีขาวเพื่อให้แบบมันล้อไปกับห้องนอนนะจ๊ะ ห้องนี้มาพร้อมกับโซฟาตัวใหญ่ที่พี่นัทนั่งอยู่ แล้วก็มีโซฟาน้อยนะคะ ที่เหมียวนั่งอยู่เนี่ยโซฟานี้ก็คือสามารถจะเอาไว้เก็บของก็ได้นะจ๊ะ และยังไม่หมด เรายังแบบเตรียมพรมนุ่มๆแบบนี้มาให้เพื่อนๆนะคะ ดังนั้นพื้นที่ตรงนี้เพื่อนๆสามารถที่จะนั่งทำงานพักผ่อนทานข้าวนะคะ ใช้ชีวิตอยู่ตรงนี้ได้สบายๆเลย และสำหรับฝั่งตรงข้ามของห้องพักผ่อนนะจ๊ะ เราจัดอะไรไว้ให้คะพี่แนท
ฝั่งตรงข้ามของห้องพักผ่อนเราจัดชั้นวางทีวีสวยๆให้เลยตรงนี้นะจ๊ะ ก็คือเราติดของคอนเซปต์เอาไว้นะคะ แล้วก็เพื่อนๆจองเดือนนี้นะ พี่แนทจะแถมทีวี 43 นิ้วให้อีก 1 เครื่องนะคะ เพื่อนๆจะแปะผนังตรงนี้หรือว่าตรงนี้ก็ได้นะจ๊ะ และที่สำคัญถ้าเกิดว่าใครจองเดือนนี้ของแถมยังไม่หมดเพียงเท่านี้ เห็นตรงนี้ไหม เราจะติด digital door lock ล็อก 5 ชั้น แถมให้เพื่อนๆอีก 1 อันด้วยนะคะขนาดห้องรับแขกยังกว้างขนาดนี้ ห้องนอนที่เราชมไปแล้วยังกว้างขนาดนี้ ห้องครัวกว้างกว่านะจ๊ะ มาเลยจ้า
มาถึงโซนห้องครัวนะคะ เป็นโซนที่เอาใจพี่นัทสุดๆ เพราะว่าพี่นัทเป็นสายกิน เห็นอะไรบางอย่างไหมคะว่าห้องนี้เป็นห้องมุมนะคะ พื้นที่ตรงนี้มันจะค่อนข้างกว้างกว่าห้องอื่นเลย แล้วก็เข้ามาปุ๊บนะคะ เราจะเจอครัว built-in นะคะ เป็นครัว topper ไม้แบบนี้สวยๆนะคะ ที่เราจัดไว้ให้ ยังไม่หมดนะคะ เราอยากให้เพื่อนๆเนี่ยทำอาหารแล้วมีความสุข มีพื้นที่เก็บอุปกรณ์ในการทำอาหาร
อ่าฮะ
นี่เราก็คือดีไซน์นะคะ จัดทำเป็นตู้ไว้ให้เพื่อนๆก็คือสามารถเก็บของนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะได้เป็นพื้นที่โล่งๆเอาไว้แบบเตรียมอาหารได้สบายๆเลย ห้องนี้นะคะเราจัดเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ ก็คือมีไมโครเวฟให้เพื่อนๆนะคะ เป็นเครื่องใหม่แน่นอนยังไม่ได้แกะกล่องเลยจ้า แล้วก็มีตู้เย็นนะคะ ขนาด2ประตูบานใหญ่ๆแบบนี้เลย เวลาทำอาหารเสร็จไม่ต้องไปไหนไกลจ้ะ เราเตรียมโต๊ะอเนกประสงค์แบบนี้ไว้ให้เพื่อนๆนั่งทานข้าวตรงนี้
ใช่แล้วตรงนี้ก็คือสามารถจะนั่งทานข้าวหรือว่านั่งทำงานก็ได้เพราะว่าตรงนี้เราก็มีลิ้นชักให้เก็บของนะแล้วก็ข้างหลังของพี่แนทนี้นะคะก็จะเป็นระเบียงที่กว้างมากเลย เห็นไหมความกว้างของระเบียงนะคะเราติดราวตากผ้าไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็มีแอร์ให้2ตัวนะคะตรงนี้สามารถติดเครื่องซักผ้าขนาด10กิโลได้นะคะแต่ว่าต้องเป็นฝาหน้านะจ๊ะซึ่งวิวตรงนี้เห็นไหมว่าผมปลิวแสดงว่าระเบียงตรงนี้นะคะหันไปทางทิศใต้นะคะดังนั้นถ้าเกิดใครชอบระเบียงกว้างๆนะคะลมเย็นๆแบบนี้นะคะห้องนี้ก็เป็นอีกห้องหนึ่งที่เป็นตัวเลือกที่ดีค่ะเดี๋ยวไปดูอีกมุมหนึ่งค่ะเป็นมุมห้องน้ำนะคะไปเลยจ้า
สำหรับโซนห้องน้ำนะคะ ก็คือตามสไตล์ลุมพินีเลย เรานะคะจะมีกระจกแบ่งโซนแห้งนะคะ แล้วก็โซนเปียกไว้ให้เพื่อนๆเรียบร้อยแล้วนะคะ ห้องนี้คือกว้างมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆสามารถทำธุระตรงนี้ แต่งหน้าหรือว่าแปรงฟันตรงนี้ได้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญห้องนี้เราติดตัวเครื่องทำน้ำอุ่นไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ห้องกว้างห้องใหญ่ขนาดนี้เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าจะผ่อนเริ่มต้นเท่าไหร่ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆสำหรับห้องมุมนะคะ ที่ลุมพินีวิลล่าบูรณะที่พวกเราเนี่ยคัดสรรมาให้เพื่อนๆแบบ rare item มากๆเลยเนาะพี่แนทเนาะ
ใช่เพราะว่าห้องมุมแบบนี้นะคะชั้นสูงแบบนี้ไม่ได้หลุดมาง่ายๆบอกเลยอ่า
ใช่ นี่คือแบบว่าที่เราชอบห้องนี้นะ เพราะว่าห้องนี้เขาแต่งแบบสไตล์ cozy นะคะ เวลาเข้ามามันดูอบอุ่นแล้วก็สบายตาเขาเน้นสีขาวเนาะ
ใช
และที่สำคั่ญคือเวลาเพื่อนๆเข้ามาอยู่เนี่ย ก็คือสามารถแบบซื้อเฟอร์นิเจอร์หรือว่าแบบซื้อกรอบรูปเนี่ยเอาเข้ามา matching กับห้องได้แบบง่ายมากๆเลย
อือหือ ใช่แล้วห้องเนี้ยค่อนข้างกว้างกว่าห้องอื่นจะเห็นว่าถ้าเกิดเป็นลุมพินีแปลนอื่นๆห้องอื่นเนี่ยตรง space ระหว่างห้องครัวกับห้องนั่งเล่นเนี่ยจะมีทางเดินแบบแคบกว่านี้แต่ห้องนี้คือเหมือนเสมือนแบบว่าเป็นรอยต่อของห้องเลยอะแบบกว้างมากๆเลยอะ
ใช่ ยัง
ถือว่าเป็น item พิเศษเลยกันเนาะเออ
ใช่ เป็น rare item มากๆเลย แล้วก็ยังไม่หมดนะ อย่างที่เราพาไปดูตั้งแต่เปิดคลิปเลย ก็คือพื้นที่ส่วนกลางคือแบบว้าวสุดๆเลยอะถ้าเกิดใครนะคะที่แบบอยากจะเขาน์ดาวน์แล้วแบบดูพลุไอคอนสยามนะที่นี่
อือหือ
อยู่ที่นี่เลยจ้ะไม่ต้องไปไอคอนสยาม เพราะว่าขึ้นไปดาดฟ้านะคะ ที่เป็นสวนหย่อม
อืม
ก็คือดูพลุได้เลย
ใช่
แบบมันมีพื้นที่ให้เราพักผ่อนได้ทั้งข้างในแล้วก็ข้างนอกเนาะ
ใช่ ใช่ตรงนี้ทำเลใกล้ไอคอนสยามใกล้รถไฟฟ้าวงเวียนใหญ่สำหรับใครที่ใช้ทางรถสาธารณะก็คือไปรถไฟฟ้าได้ประมาณ10นาทีอ่า
สบายมากๆอยากจะบอกว่าเห็นเลิศๆหรูๆแบบนี้นะคะ ค่าตัวน้องผ่อนเบามากเลยจ้ะผ่อนแค่เดือนละ 6,000 นิดๆเอง ใครสนใจนะคะ ก็คือติดต่อเหมือนเดิมนะคะว่าเนตตี้สายโสดนะคะ เดี๋ยวเขาจะคอยดูแลเพื่อนๆเพื่อนๆต้องโทรมาปรึกษานี่คือต้องแบบเตรียมข้อมูลอะไรพี่แนทบ้างว่าแบบเอ้ยอยากซื้อห้องนี้อะค่ะพี่แนท
เจอแบบ ใกล้บ้าน จริงๆอ่ะก็คือข้อมูลไม่เยอะเลยนะก็คือที่พี่นัทจะดูแค่ว่าฐานเงินเดือนเท่าไหร่ดูว่ามีผ่อนอะไรบ้างภาระหนี้เท่าไหร่อะไรอย่างนี้แล้วก็เคยติดเครดิตบูโรไหมถ้าเกิดว่าฐานเงินเดือนประมาณ18,000ไม่มีภาระหนี้เลยไม่เคยติดบูโรเลยอายุงานเกิน1 ปีอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดอายุใกล้เคียงกับเราเนี่ยเราจะพิจารณาเป็นพิเศษเอาไม่ใช่ละ
พี่แนทจะดูแลเป็นพิเศษนะคะ จะมีของแถมให้เป็นพิเศษเลยดังนั้นจะบอกเลยว่าเพื่อนๆ
อ่า
ใครอยากมีคอนโดเป็นของตัวเองนะคะ บอกว่าผ่อนถูกกว่าเช่า ก็คือที่นี่ rare item สุดๆสำหรับคนที่ทำงานโซนราษฎร์บูรณะพระราม3หรือว่าสุขสวัสดิ์ที่นี่นะคะ
อืม อ่าฮะ
เป็นทำเลที่ต้องพลาดไม่ได้
ใช่ แล้วเดี๋ยวรอบหน้าเราจะพาไปชมคอนโดไหน rare item rare area แล้วก็สวยแค่ไหนนะก็ฝากติดตามกันที่เพจแลคอนโดด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราไปก่อนนะคะ เพราะว่าต้องไปช้อปปิ้งแล้ว ใกล้ไอคอนสยาม
จะไปไอคอนสยาม วันนี้ไปเลยจ้า บ๊ายบาย
บ๊ายบาย